สวัสดีวันเลือกตั้งค่ะ มื้อนี้ได้แกงปลานาค่ะ ปลาหามาจากนากับปลาดุกปลาขาวของเฮานี่ล่ะจ้า อันนี้ก็เป็นเครื่องผักหอมต่างๆค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงก็คือเก่านั่นล่ะจ้า ขาดบ่ได้ปลาร้าชูรสค่ะ ค่ะก็ตำบักพริกค่ะ ใส่เกลือจักหน่อยค่ะ กันมันกระเด็นค่ะ หลังจากนั้นก็ตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำ พอน้ำเดือดเราก็ใส่บักพริกลงไปกับเครื่องหอมค่ะ เครื่องหอมก็จะเป็นตะไคร้ค่ะ แล้วก็บักขามเปียกนี่ใส่จักหน่อยหนึ่งค่ะ ดับคาวเด้อจ้า ถ้าใส่หลายมันสิส้มโพดค่ะ แล้วก็หอมแดงกระเทียมก็ตำให้มัน อ่า พอบุบๆจักหน่อยค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยปลาร้า เกลือชูรสค่ะ น้ำปลาใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เด้อค่ะ ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เป็นปลาที่เราล้างทำความสะอาดหั่นไว้อะค่ะลงไป ปลาสิค่อนข้างสุกเร็วค่ะพี่น้อง แกงบ่โดนค่ะ ส่วนผักมื้อนี้สิใส่เป็นผักชีลาวค่ะ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็จะมีผักหนอกค่ะ ผักหนอกหรือว่าใบบัวบกค่ะ แต่ว่าของเราเก็บจากนาเนี่ยมันสิเป็นใบน้อยๆค่ะ บ่ได้ใบใหญ่เด้อจ้า บ่ได้คือปลูกค่ะ แต่ว่าสรรพคุณก็คือกันนั่นล่ะจ้า แก้ช้ำในมีประโยชน์หลายอย่างค่ะ ใบผักหนอกอะค่ะ ลวกกินกับป่นก็แซ่บคือกันค่ะ นี่จ้า ใส่ผักลงไปค่ะ น้ำออเจาะคือเก่าค่ะ ส่วนมากแกงถ้าใส่น้ำหลายมันสิบ่ค่อยแซ่บเด้อจ้า แต่ประเภทต้มอาจจะใส่หลายจักหน่อยค่ะ เอาไว้ซดน้ำ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แกงปลานาค่ะ ใส่ผักหนอกผักชีลาวบ้านเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ